บ้าเอ๋ย ทำไมถึงยังมีนกปีศาจกลืนอสูรอยู่อีกล่ะ ตอนที่มหาเทพผานกูสร้างฟ้าดิน พวกสัตว์เดรัจฉานพวกนี้ไม่ใช่ว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วอย่างนั้นหรอกหรอ ข้าผู้เป็นมหาปราชญ์เมืองเหอผู้ยิ่งใหญ่ ถึงกับต้องสังเวยทะเลเลือดอันไร้ขอบเขตที่ข้าสร้างมาทั้งชีวิต ก็เพื่อค้นหาความลับแห่งจุดจบของมรรคาเท่านั้นน่ะหรอ ทะเลเลือดที่เป็นแหล่งพลังงานของข้าหมดสิ้นแล้วอย่างนั้นหรอ ถ้าได้รับบาดแผลอีกเพียงแค่ครั้งเดียว ข้าคงไม่อาจหลอมเลือดแล้วฟื้นคืนชีพได้อีกต่อไป วันนี้ข้าต้องมาตายที่นี่จริงๆอย่างนั้นหรอ ข้ายังหาความลับแห่งจุดจบของมรรคาไม่เจอเลยนะ ข้ายอมไม่ได้ ข้ายอมรับไม่ได้จริงๆ ถ้าใครสามารถช่วยข้าได้ในตอนนี้ ข้าจะรับมันเป็นศิษย์คนสุดท้ายของข้าอย่างแน่นอน มะ ไม่สิ บางทีข้าอาจต้องผูกสัมพันธ์กับเขา กลายเป็นเพื่อนแท้ของข้า ถ้าหากมันจำเป็นละก็ ข้าจะยอมเรียกเขาว่าพ่อบุญธรรมเลยก็ยังได้ นะ นั่นมันเสียงอะไรนะ นะ นี่มัน เจ้านี่มันตัวอะไรกันละเนี่ย อะ ทำไมมันถึงดูคุ้นตาจังเลยนะ บ้าเอ๋ย นี่มันระบบบ้าอะไรกันละเนี่ย ชื่อดูยิ่งใหญ่ทั้งสุดยอดทั้งไร้เทียมทานอย่างนั้นหรอ แต่กลับไม่มีฟังก์ชันที่ใช้ได้เลยสักอย่างให้ตายเถอะ แล้วนี่มันยังนำทางผิดผิดถูกถูกๆอีกระบบบ้าอะไรกันละเนี่ย ข้าไม่น่าหวังพึ่งเจ้าตั้งแต่แรกเลย อย่าแย่แล้วเผลอชนคนเข้าไปแล้วหรือเปล่านะ ฮึฮึฮึดูเหมือนว่าเคราะห์ของข้ายังไม่ถึงคาดนะ เด็กหนุ่มตรงหน้ามีพลังวิญญาณมหาศาล ถือเป็นยาบำรุงชั้นดีสำหรับข้าในตอนนี้เลย แถมเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ดูไม่คุ้นหน้าเลยสักนิด ไม่น่าจะเป็นร่างการกลับชาติมาเกิดหรือทายาทของมหาเทพยุคแห่งบรรพกาลคนใด การดูดซับพลังวิญญาณของเขาเพื่อฟื้นฟูพลังของข้า นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ส่วนเรื่องที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตข้าไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ ตอบแทนบุญคุณอย่างนั้นหรอ ไม่มีทาง ในฐานะจอมมารตัวจริง ใครเขาตอบแทนบุญคุณกันเล่า เฮ้เด็กน้อย เฮ้เด็กน้อยตื่นสิตื่นสิ เฮ้เสี่ยวฮุย เจ้าคิดว่าเด็กคนนี้โดนชนจนเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่า ตัวของเขาเต็มไปด้วยแผลแท้ๆ แต่ยังมานั่งยิ้มอยู่อีก สวยแล้วสวยแล้วของแท้งานเข้าพวกเราแล้วเต็มๆ แบบนี้พวกเราควรรีบหนีกันไปดีไหมนะ อะพี่ชายข้าไม่เป็นอะไรหรอก ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ดีแล้วล่ะ ว่าแต่เด็กน้อยเจ้ามาทำอะไรคนเดียวในที่แบบนี้กัน แล้วครอบครัวของเจ้าล่ะ พระพี่ชายข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าหลับไปก่อนหน้านี้แล้วตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วข้ารู้สึกกลัวมากเลย ไอ้เจ้าหนูนี่ช่วยชีวิตข้าไว้แล้วยังเรียกข้าว่าน้องสาวอีกอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวน้องสาวคนนี้จะดูดพลังวิญญาณเสร็จแล้วจะให้ตายไปอย่างสงบก็พอไม่ต้องทรมานมากหรอก ข้านี่มันจอมมารผู้ใจดีจริงๆเลยนะ นี่สาวน้อยขาเจ้าบาดเจ็บนี่นะข้าจะเป็นคนอุ้มเจ้าเองนะ งั้นข้าคงต้องขอรบกวนพี่ชายแล้วล่ะ นะนั่นมันพลังปราณแห่งความโกลาหลดั้งเดิมอย่างนั้นหรอ มะมีเพียงมหาเทพแห่งยุคบรรพกาลเท่านั้นที่จะครอบครองได้ ข้าเกรงว่าต่อให้เป็นช่วงที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าก็ยังเทียบระดับนี้ไม่ได้เลย ให้ตายเถอะดูเหมือนว่าวันนี้ข้าคงไม่รอดแล้วแน่เลย วะไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะพี่ชาย ท่านพ่อบุญธรรมข้าเป็นลูกสาวแท้ๆของท่านนะ